สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราไปทดสอบ iPadOS 17.0.3 กันต่อ แนะนำให้อัปเดตกันด่วนเลยครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลในเครื่องของเราสำหรับ iPadOS 17.0.3 รองรับ iPad ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS 17.0.2 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS 17.0.3 บน iPad Pro 11 นิ้ว 2018 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว ส่วน Multi Core ลดลงนิดๆ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกลดลงเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมแทบไม่ต่างจากเดิม จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iPadOS 17.0.3 บน iPad Pro 11 นิ้ว 2018 ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป 5% หรือ 95% ในขณะที่ iPadOS 17.0.2 ใช้ไป 6% หรือ 94% การอัปเดตเป็น iPadOS 17.0.3 บน iPad Pro 11 นิ้ว 2018 นี้ ความเร็วโดยรวมแทบไม่ต่างจากเดิม แต่แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดนึง แนะนำว่าอัปเดตดีกว่าครับ เพื่อปกป้องและเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ